ลมเย็นยามค่ำคืนของปลายฤดูหนาว พัดโชยมาประทะกายนภา ขณะที่เธอกำลังจัดดอกไม้หน้ากระจกบานใหญ่ในห้องแต่งตัว พรุ่งนี้คือวันแต่งงานของเธอกับธีร์ ผู้ชายที่คบหาดูใจกันมา5 ปีเต็ม 5 ปีที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และความฝันที่ถักทอร่วมกัน พรุ่งนี้แล้วนะนภา จะได้เป็นเจ้าสาวแล้ว เสียงแม่กระซิบบอก พลางลูบผมลูกสาวอย่างอ่อนโยน นภาพยักหน้ารับ รอยยิ้มปนเขินอายผุดขึ้นบนใบหน้า ตื่นเต้นจะแย่เลยค่ะแม่ ไม่คิดเลยว่าจะถึงวันนี้จริงๆ นภาหันไปสวมกอดแม่แน่น ความสุขล้นอกจนบรรยายไม่ถูก หนูโชคดีจริงๆ ที่ได้ธีร์เป็นคู่ชีวิต แม่ก็ว่างั้นแหละลูก ธีร์เขาดูเป็นคนดี รักเดียวใจเดียว แม่พูด พลางเหลือบมองกล่องกำมะหยี่สีแดงสดบนโต๊ะเครื่องแป้ง เขาคงรักลูกมากจริงๆ ถึงได้รีบมาขอแต่งงาน ทั้งๆที่แม่ก็บอกให้คบไปก่อน นภาผละออกจากอ้อมกอดแม่ ดวงตาเป็นประกาย ธีร์บอกว่าอยากสร้างครอบครัวกับหนูเร็วๆค่ะ อยากให้มีบ้านของเรา มีลูกน้อยๆน่ารักน่ารักวิ่งเล่นในบ้าน เธอเล่าอย่างมีความสุข โดยไม่ทันสังเกตแววตาครุ่นคิดของแม่ที่จับจ้องไปยังกล่องกำมะหยี่นั้น
1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก นภาและธีร์ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขล้นปรี่ ไม่มีวันไหนเลยที่นภาจะไม่รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่สุดในโลก ธีร์ยังคงเป็นสามีที่น่ารักเสมอต้นเสมอปลาย เขาดูแลเอาใจใส่เธอทุกเรื่อง จนเพื่อนๆพากันอิจฉา แกนี่มันเกิดมาบุญหล่นทับจริงๆนภา ได้ผัวดีขนาดนี้ แก้ว เพื่อนซี้ของนภากล่าวแซว ขณะที่พวกเธอกำลังนั่งจิบกาแฟในคาเฟ่โปรด วันๆ ธีร์นอกจากทำงานก็เอาแต่คิดถึงแก ไม่เหมือนไอ้แฟนฉัน มีแต่เรื่องปาร์ตี้ นภายิ้มเขิน ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกแก ธีร์เขาก็ดีจริงๆนั่นแหละ ช่วงนี้เรากำลังดูบ้านหลังใหม่อยู่ด้วยนะ จะได้มีที่กว้างๆเผื่อมีน้อง โห ไปไกลแล้วนะยะ ไม่ใช่แค่บ้านแล้ว นี่วางแผนมีเบบีแล้วเหรอ แก้วแซวเสียงดังลั่น นภาพยักหน้ารับอย่างมีความสุข ก็ต้องวางแผนสิแก อายุเราก็เริ่มเยอะแล้วนะ นภาตอบพลางหัวเราะคิกคัก ธีร์เขาอยากมีลูกชายชื่อตั้งชื่อว่าน้องภูด้วยนะ ตายแล้ว นี่เขาคิดไปถึงขนาดนั้นแล้วเหรอเนี่ย สุดยอดจริงๆ แม่ แกคงกำลังมีความสุขมากเลยสิ นภายักหน้า มากสิแก มีความสุขมากๆเลย วันครบรอบแต่งงาน1 ปีมาถึง ธีร์โทรศัพท์หานภาแต่เช้า ที่รัก สุขสันต์วันครบรอบแต่งงาน1 ปีนะครับ สุขสันต์วันครบรอบเหมือนกันค่ะธี คิดถึงจังเลย วันนี้ไปดินเนอร์ฉลองกัน มีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วย ธีกระซิบเสียงนุ่ม อะไรหรอคะ บอกหน่อยได้ไหม นภาหัวเราะคิกคัก ไม่ได้หรอกครับ ต้องเก็บไว้ก่อน แต่รับรองว่าเธอต้องชอบแน่ๆ ธีตอบเสียงนุ่มทุ้มชวนฝัน บ่ายโมงเป๊ะ เจอกันที่ร้านอาหารอิตาเลียนร้านโปรดของเรานะ ขับรถดีๆนะครับ ผมรออยู่นะ ได้เลยค่ะ จะรีบไปหาเลย
นภาขับรถออกจากบ้านด้วยหัวใจพองโต เธอฮัมเพลงเบาๆตลอดทาง ท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มเมื่อเช้า กลับสดใสขึ้นมาทันตา แต่แล้วทันทีที่รถของเธอเลี้ยวเข้าสู่ถนนใหญ่ สายฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างบ้าคลั่ง ทัศนวิสัยแย่ลงในพริบตา นภากระชับพวงมาลัยแน่น โครม เสียงชนสนั่นหวั่นไหว รถบรรทุกคันใหญ่ที่วิ่งมาด้วยความเร็วสูงจากอีกเลนหนึ่ง เสียหลักพุ่งตรงเข้ามาชนรถของนภาเข้าอย่างจัง ภาพสุดท้ายที่นภาเห็นคือ ใบหน้าของธีที่เธอกำลังจะไปหา ความเจ็บปวดแล่นแปลบไปทั่วร่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง เสียงไซเรนรถพยาบาลดังระงมไปทั่วบริเวณที่เกิดเหตุ ธีมาถึงที่เกิดเหตุพร้อมใบหน้าซีดเผือด เขาโผเข้ากอดร่างที่ไร้การตอบสนองของภรรยา น้ำตาไหลอาบแก้มราวกับเขื่อนแตก นภา นภา ไม่จริงใช่ไหม ตื่นสิที่รัก เขากรีดร้องราวกับคนเสียสติ ผู้คนรอบข้างต่างมองมาที่เขาด้วยความสงสารจับใจ แก้วเพื่อนของนภาวิ่งเข้ามาร่ำไห้จนตัวโยน นภา แกอย่าเพิ่งทิ้งฉันไปนะ แกยังมีลูก มีบ้านในฝันรออยู่นะ แต่ไม่มีใครเห็นรอยยิ้มจางๆที่มุมปากของธี ก่อนที่เขาจะทรุดตัวลงแสร้งทำเป็นเป็นลม
3 เดือนผ่านไปไวเหมือนโกหก ธีดูเหมือนจะทำใจได้เร็วกว่าที่ใครๆคิด เขาไม่ได้ดูเศร้าหมองเหมือนช่วงแรก ๆ อีกแล้ว วันหนึ่ง เพื่อนร่วมงานต่างพากันซุบซิบเมื่อพิมพ์ สาวสวยสุดแซ่บแห่งแผนกการตลาด เริ่มเข้ามาวนเวียนใกล้ชิดธีมากขึ้นเรื่อยๆ พิมพ์เป็นที่รู้จักในวงสังคมว่า ชอบเข้าหาผู้ชายที่มีฐานะ และเธอก็ทำสำเร็จ เมื่อธีพาเธอมาเปิดตัวในฐานะแฟนใหม่ที่บ้านของเขา คุณธีคะ บ้านนี้สวยจังเลยค่ะ แต่ของเยอะไปหน่อยนะคะ บางอย่างดูเก่าแล้วด้วย พิมพ์พูดพลางลูบไล้เฟอร์นิเจอร์อย่างพินิจพิเคราะห์ สายตาพิมพ์เหลือบไปเห็นรูปถ่ายของธีกับนภาที่ตั้งอยู่บนโต๊ะหัวเตียง เธอก็ทำท่าทางรังเกียจเล็กน้อย ธีหัวเราะฮือๆว่า ก็ของเก่าของนภานะสิ พิมพ์อยากให้เปลี่ยนอะไรก็บอกนะ เดี๋ยวผมจัดให้หมด จริงเหรอคะ งั้นพิมพ์อยากได้ห้องแต่งตัวใหม่ อยากได้ครัวโมเดิร์นด้วยค่ะ ของพวกนี้มันดูเชยๆยังไงไม่รู้อะค่ะ พิมพ์ดีด้ายเหมือนเด็กได้ของเล่นใหม่ แล้วรูปนี้เก็บลงไปหน่อยดีไหมคะคุณธี มันดูไม่เข้ากับห้องเลยค่ะ เธอชี้ไปที่รูปแต่งงานของธีกับนภา ธีเดินไปหยิบรูปนั้นขึ้นมามองแวบหนึ่ง ก่อนจะโยนลงในกล่องเก็บของอย่างไม่ใยดี ก็ดีเหมือนกันครับ ขณะที่ธีกำลังพาพิมพ์เดินสำรวจบ้านนั่นเอง วิญญาณของนภาที่ยังคงวนเวียนอยู่ในบ้าน มองเห็นคุบการกระทำของทั้งคู่ ดวงตาของเธอเบิกกว้างด้วยความไม่เข้าใจ เธอรู้สึกเจ็บแปลกที่หน้าอก ราวกับถูกมีดกรีด ธี นายทำแบบนี้ได้ยังไง วิญญาณนภาพึมพำ น้ำตาใสๆไหลริน นายลืมฉันแล้วเหรอ นายลืมทุกอย่างที่เราเคยสร้างมาด้วยกันแล้วเหรอ ในขณะเดียวกัน พิมพ์ก็เดินเข้าไปในห้องนอนใหญ่ที่เคยเป็นของนภา เธอเดินไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง และกำลังจะนั่งลง แต่ทันใดนั้น กระจกบานใหญ่ตรงหน้า ก็ปรากฏเงาสะท้อนของหญิงสาวผมยาว ใบหน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำกำลังจ้องมองมาที่เธอ พิมพ์กรีดร้องสุดเสียง สองมือคว้าคอธีแน่น กรีด คุณธี พะ ผี ผีค่ะ พิมพ์เห็นผี ธีรีบกอดปลอบ อะไรกันพิมพ์ คุณตาฝาดไปหรือเปล่า ที่นี่ไม่มีอะไรหรอกเชื่อผมสิ เขากวาดตามองไปรอบห้องอย่างใจเย็น แต่ในใจกลับเริ่มรู้สึกแปลกๆกับความหวาดกลัวของพิมพ์ แต่พิมพ์เห็นจริงๆนะคะ เธอจ้องพิมพ์อยู่ วิญญาณนภาจ้องมองพิมพ์ด้วยสายตาที่เริ่มแข็งกร้าว ความเจ็บปวดกำลังแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธแค้นเงียบๆที่ไม่มีใครรับรู้ แก แกมาอยู่บ้านฉันทำไม แกมันหน้าด้าน
หลังจากเหตุการณ์วันนั้น พิมพ์ก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอมักจะเล่าให้ธีฟังว่าเห็นอะไรแปลกๆในบ้านบ่อยขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มดูซูบผอมและตาโหล คุณธีคะ เมื่อคืนพิมพ์นอนไม่หลับเลยค่ะ ได้ยินเสียงคนกระซิบข้างหูตลอดเวลาเลยค่ะ พิมพ์พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ขณะที่กำลังทานอาหารเช้า เธอมองไปรอบๆ ราวกับจะเห็นอะไรบางอย่างในบ้าน ธีวางช้อนลง คิดมากไปหรือเปล่าพิมพ์ สงสัยคุณคงเหนื่อยจากการทำงานนั่นแหละครับ ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่แค่คิดไปเอง พิมพ์เห็นจริง ๆ ค่ะ คุณผู้หญิงคนนั้น ใบหน้าของเธออยู่ในกระจกทุกคืนเลย พิมพ์ขนลุกไปหมดแล้ว พิมพ์ทำท่าจะร้องไห้ วิญญาณของนภาเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ เธออยากให้พิมพ์ออกไปจากบ้านของเธอ ของที่เคยเป็นของนภา ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายที่เคยเก็บไว้ในลิ้นชัก จู่ๆก็ปรากฏอยู่บนโต๊ะเครื่องแป้ง หรือของใช้ส่วนตัวของนภาที่พิมพ์ไม่เคยแตะต้อง ก็มักจะถูกทำให้เคลื่อนที่เอง หรือไม่ก็ถูกซ่อนไว้ในที่แปลกๆ จนพิมพ์ต้องกรีดร้องด้วยความตกใจบ่อยครั้ง เมื่อพิมพ์กำลังเลือกเสื้อผ้าในตู้เสื้อผ้า เสื้อชุดโปรดของนภาที่เธอเคยใส่ในวันแรกที่เดทกับธี ก็ตกลงมาใส่หัวพิมพ์ พิมพ์กรีดลั่นบ้าน คุณธีคะ ดูสิคะ เสื้อผ้าพวกนี้มันลอยได้เองเลยอะพิมพ์ชี้ไปที่เสื้อที่กองอยู่บนพื้น ธีเดินเข้ามาดู เขาก้มลงหยิบเสื้อขึ้นมา มันอาจจะตกลงมาเองก็ได้นะพิมพ์ คงวางไม่ดี ไม่จริงค่ะ พิมพ์เห็นมันลอยมาจากในตู้เลย แล้วดูนี่สิคะ พิมพ์วิ่งไปที่กระจกแต่งตัวใหญ่ เธอชี้ไปที่เงาสะท้อนของเธอในกระจก เห็นไหมคะ ใบหน้าของเธอ เธอจ้องพิมพ์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ธีมองตาม พยายามจ้องมองอย่างตั้งใจ แต่เขาก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากใบหน้าซีดเซียวของพิมพ์ พิมพ์ใจเย็นๆนะครับ พิมพ์คงคิดมากไปเอง ธีพยายามปลอบ แต่ในใจเขากลับเริ่มหงุดหงิดกับอาการหวาดผวาของพิมพ์มากขึ้นเรื่อยๆ อย่าพึ่งประสาทกลับสิครับ คุณธีไม่เชื่อพิมพ์เหรอคะ พิมพ์ไม่ได้ตาฝาดนะ พิมพ์ว่าบ้านนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆค่ะ คุณธีเราย้ายบ้านเถอะนะคะ พิมพ์ขอร้อง พิมพ์อยู่ไม่ไหวแล้วจริง ๆ นะคะ วิญญาณนภาได้ยินทุกคำพูด เธอรู้สึกสะใจที่เห็นพิมพ์หวาดกลัว เธออยากให้พิมพ์ออกไปจากที่นี่ แต่เธอยังไม่รู้เลยว่า ที่ที่เธออยากให้พิมพ์ไปนั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือที่ที่เธอจะตามไปหลอกหลอนธีนั่นเอง
พิมพ์เริ่มมีอาการหวาดระแวงอย่างหนัก เธอผอมซูบลงอย่างเห็นได้ชัด เพราะกินไม่ได้ นอนไม่หลับจากฝันร้าย และภาพหลอนที่ตามหลอกหลอนไม่หยุดหย่อน เธอกลายเป็นคนขวัญอ่อน แค่เสียงลมพัดก็สะดุ้งสุดตัว เธอตัดสินใจรวบรวมความกล้าอีกครั้งบอกธีว่าเธอไม่สามารถอยู่ในบ้านหลังนี้ได้อีกต่อไป คุณธีคะ พิมพ์ไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ พิมพ์จะบ้าตายอยู่แล้ว พิมพ์พูดพลางกุมมือธีแน่น น้ำตาไหลพราก พิมพ์เชื่อว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น วนเวียนอยู่ในบ้านนี้จริง ๆ นะคะ เราย้ายบ้านกันเถอะนะคะ พิมพ์ขอร้อง พิมพ์อยู่บ้านนี้ไม่ได้แล้วจริง ๆ ค่ะ ธีถอนหายใจเฮือกใหญ่ โถพิมพ์ คิดมากไปหรือเปล่าครับ เชื่อผมเถอะครับ มันไม่มีอะไรหรอก เขาพยายามพูดให้พิมพ์ใจเย็นลง บ้านนี้ก็อยู่มาตั้งนาน ไม่เห็นมีอะไรเลย ถ้าคุณธีไม่เชื่อก็ลองอยู่คนเดียวสิคะ พิมพ์ยืนยันว่าบ้านนี้มีผีจริง ๆ ค่ะ ผีที่ตามรังควานพิมพ์อยู่ทุกวัน พิมพ์ขึ้นเสียงบ้างแล้ว ถ้าไม่ย้าย พิมพ์ขอแยกกับคุณนะคะ พิมพ์ไม่อยากตายในบ้านผีสิงแบบนี้ พิมพ์จะบ้าแล้วจริง ๆ นะ
คำขู่ของพิมพ์ได้ผล ธีจำต้องยอมทำตาม เขาคิดว่าการย้ายบ้านจะทำให้พิมพ์สงบลง และเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ได้ อีกทั้งเขาก็เริ่มรู้สึกแปลกๆกับบ้านหลังนี้บ้างแล้วเหมือนกัน เขายอมทำตามที่พิมพ์ต้องการ โดยไม่รู้เลยว่า การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ได้ช่วยให้เขารอดพ้นจากเงาของอดีตเลยแม้แต่น้อย โอเคครับ โอเค งั้นผมจะจัดการเรื่องขายบ้านแล้วก็หาซื้อบ้านใหม่นะ ธีกอดปลอบพิมพ์ เชื่อผมนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นเอง หายกลัวได้แล้วนะที่รัก จริงนะคะคุณธี สัญญาแล้วนะครับว่าจะย้ายออกไปจากที่นี่ จริงสิครับ สัญญาเลยครับ ธีพยักหน้า วิญญาณของนภาได้ยินทุกอย่าง เธอเดินตามธีไปทุกย่างก้าว เธอมองธีด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเย้ยหยัน เธอไม่ได้โกรธพิมพ์เท่าไหร่แล้ว เพราะเธอรู้แล้วว่าพิมพ์เองก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย แต่เป้าหมายที่แท้จริงของเธอก็คือธี คนที่ทำให้เธอต้องตาย เธอจะตามธีไปทุกที่ ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน เพราะแรงแค้นของเธอไม่ถูกจำกัดด้วยสถานที่อีกต่อไป บ้านหลังใหม่ที่ดูใหญ่โต และทันสมัยกว่าเดิม ถูกซื้อได้เงินจำนวนไม่น้อย พิมพ์รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก หลังจากย้ายมาอยู่ที่นี่ เธอกลับมามีรอยยิ้มอีกครั้งในวันที่ธีบอกว่า เรามาเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะพิมพ์ ลืมเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาให้หมด เย็นวันหนึ่ง ธีกลับมาจากทำงานด้วยสภาพกรึมๆ เขาดื่มหนักกว่าปกติ เขากำลังบ่นถึงค่าใช้จ่ายในการซื้อบ้านใหม่ ค่าตกแต่ง และค่าใช้จ่ายอื่นๆ ที่กำลังรัดตัว โอ้ยพิมพ์ ค่าบ้านใหม่นี่มันแพงชิบหายเลยว่ะ แถมตอนนี้ช็อตเงินชิบหายเลย ธีโวยวายขณะรินเหล้าเพิ่ม แล้วเรื่องเงินประกันชีวิตของคุณนภากับมรดกที่ควรจะได้ล่ะคะคุณธี ทำไมยังไม่ได้อีกล่ะคะ พิมพ์ถามด้วยความเป็นห่วง เพราะเธอเองก็เดือดร้อนเรื่องเงินไม่น้อย เธอหวังพึ่งเงินก้อนนี้อยู่ไม่น้อย ธีหัวเราะดังกว่าเดิม <laughs> เงินมรดกนั่นล่ะพิมพ์ ยังหรอก ต้องรอก่อนนะสิ มันมีขั้นตอนเยอะแยะ เขาพูดพลางยื่นหน้าเข้ามาใกล้พิมพ์ ดวงตาแดงก่ำด้วยฤทธิ์เหล้า ก็ไอแผนที่วางไว้ให้นภาตายจากอุบัติเหตุ เพื่อจะเอาเงินประกันกับมรดกก้อนใหญ่นั่นน่ะ มันซับซ้อนนะพิมพ์ ตอนนี้นภาคงอยู่ในหลุมอย่างสงบแล้วแหละ <laughs> คำพูดที่หลุดออกมาจากปากของธีในสภาพมึนเมาทำให้พิมพ์ถึงกับอึ้ง สติของเธอเลือนลางราวกับถูกฟ้าผ่าลงกลางหัว เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าธีจะกล้าทำเรื่องเลวร้ายถึงขนาดนี้ พิมพ์จ้องมองธีด้วยสายตาตะลึง ก่อนที่เธอจะพูดออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ คุณธี คุณพูดอะไรของคุณคะ คุณไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมคะ ธีร์หัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง <laughs> ก็บอกแล้วไงว่าแผนมันซับซ้อนน่ะ ตอนแรกก็นึกว่าจะง่ายๆ แต่กว่าจะคลีทุกอย่างให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุจริง ๆ นี่โคตรยากเลย แต่สุดท้ายก็ได้มาแล้วไง ทั้งประกัน ทั้งมรดก โคตรรวยเลยพิมพ์ ในขณะเดียวกัน วิญญาณของนภาที่ตามติดธีร์มาตลอดไม่ได้ไปไหน เธอเฝ้ามองธีร์และพิมพ์อยู่เงียบๆ ราวกับเงาที่มองไม่เห็น เธอได้ยินทุกคำพูดนั้นอย่างชัดเจน คำว่า แผนที่วางไว้ให้นภาตายจากอุบัติเหตุ เพื่อจะเอาเงินประกันกับมรดกก้อนใหญ่นั่นน่ะ มันสะท้อนอยู่ในโสตประสาทของเธอซ้ำไปซ้ำมา หัวใจที่เคยแตกสลาย บัดนี้กลับถูกไฟแห่งความแค้นเผาผลาญจนมอดไหม้ แก แกฆ่าฉัน แกฆ่าฉัน วิญญาณนภาโหยหวนด้วยความเจ็บปวดและแค้นเคือง แต่ไม่มีใครได้ยินเสียงนั้น
เมื่อความจริงอันโหดร้ายถูกเปิดเผย วิญญาณของนภาสั่นสะท้านด้วยความโกรธแค้นที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความรักที่เธอเคยมีให้ธีร์มลายหายไปสิ้น แทนที่ด้วยความเกลียดชังอันไร้ขีดจำกัด เธอรู้แล้วว่าความตายของเธอไม่ได้เป็นอุบัติเหตุ แต่เป็นแผนการอันชั่วร้ายของคนที่เธอรักและไว้ใจที่สุด แก แกกล้าดียังไงธีร์ แกฆ่าฉัน แกฆ่าฉันเพื่อเงิน เสียงกรีดร้องของนภาดังลั่นไปทั่วห้อง แต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากตัวเธอเอง นภาตัดสินใจแล้ว เธอจะไม่มีวันปล่อยให้ธีร์อยู่อย่างเป็นสุข เธอจะตามหลอกหลอนและทรมานเขาให้สาสมกับสิ่งที่เขาทำ วิญญาณของเธอเริ่มแสดงพลังที่น่ากลัวยิ่งกว่าเดิม ไม่ใช่แค่ภาพหลอนหรือเสียงกระซิบที่แผ่วเบาอีกต่อไป แต่เป็นสัมผัสเย็นเยือกที่ทำให้ขนลุกซู่ การทำให้สิ่งของเคลื่อนไหวต่อหน้าต่อตาธีร์อย่างจงใจ และที่น่ากลัวที่สุดคือ เธอจะปรากฏตัวให้เขาเห็นในสภาพที่น่าสยดสยอง คืนนั้น ธีร์นอนไม่หลับกระสับกระส่าย เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา ทันใดนั้น รูปถ่ายงานแต่งงานของเขากับนภาที่ธีร์เคยเก็บทิ้งไว้ในกล่องเก็บของ ก็ลอยขึ้นมาอย่างช้าๆ แล้วร่วงหล่นลงมาแตกละเอียดอยู่ตรงหน้าเขา ธีร์สะดุ้งเฮือกด้วยความตกใจ เฮีย อะไรวะเนี่ย เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ แล้วจู่ๆ อุณหภูมิในห้องก็ลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนลมหายใจของธีเป็นควันสีขาว ปลายเท้าของเขารู้สึกเย็นเจี๊ยบ ราวกับถูกน้ำแข็งกัด ธีค่อยๆเหลือบมองลงไป และสิ่งที่เขาเห็นก็คือ เท้าที่ไร้วิญญาณของนภาที่ยืนอยู่ข้างเตียง เธอปรากฏกายให้เขาเห็นในชุดแต่งงานที่เปรอะเปื้อนคราบเลือด ดวงตาของเธอแดงก่ำราวกับเพลิงนรก ธี แกต้องชดใช้ เสียงของนภาดังสะท้อนอยู่ในโสตประสาทของธีราวกับสายฟ้าฟาด ธีกรีดร้องสุดเสียง พิมพ์ที่นอนอยู่ข้างๆ สะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ คุณธี เป็นอะไรคะ กรีดอะไรของคุณ พิมพ์รีบเปิดไฟ เธอไม่เห็นอะไร นอกจากธีที่นอนตัวสั่นเป็นลูกนก และรูปถ่ายที่แตกกระจายอยู่บนพื้น ธีหอบหายใจอย่างหนัก ผี ผีนภา มันมาหลอกฉัน มันจ้องจะเอาชีวิตฉัน พิมพ์มองธีด้วยความสับสนปนหวาดกลัว เธอไม่รู้เลยว่า นี่เพิ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นของนรกที่ธีจะต้องเผชิญ
นับตั้งแต่วันนั้น ธีก็เผชิญหน้ากับนภาอย่างจังๆ ในบ้านหลังใหม่ ไม่ใช่แค่ภาพหลอนที่พิมพ์เคยเจอ แต่เป็นวิญญาณของนภาที่ปรากฏกายให้เขาเห็นในสภาพที่น่าสยดสยอง ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความแค้น และเสียงของเธอดังสะท้อนอยู่ในโสตประสาทของเขาตลอดเวลา แกต้องชดใช้ แกต้องชดใช้ เสียงของนภาตามหลอกหลอนเขาไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ธีกินไม่ได้ นอนไม่หลับอย่างหนัก เพราะทุกครั้งที่หลับตา เขาก็จะเห็นใบหน้าของนภาที่เต็มไปด้วยเลือด และเมื่อลืมตาขึ้น เธอก็จะอยู่ตรงหน้าเขาเสมอ ร่างกายของเขาเริ่มผ่ายผอม ใบหน้าซีดเสี่ยว และดวงตาโบยึก เขานอนซมอยู่แต่ในห้องไม่กล้าออกไปไหน คุณธีคะ คุณไม่สบายหรือเปล่า ทำไมไม่ออกไปทำงานคะ พิมพ์ถามด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เมื่อเห็นธีนั่งคุยคนเดียวในห้องมืดๆ มันมาอีกแล้วพิมพ์ มันบอกจะเอาชีวิตฉัน มันบอกฉันต้องตายตกไปตามกัน ธีกรีดร้องราวกับคนบ้าคลั่ง เขาสะบัดมือพิมพ์ออกอย่างแรง ไปให้พ้น อย่าเข้ามายุ่งกับฉัน แต่คุณต้องไปทำงานนะคะ นี่คุณหยุดนานมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ พิมพ์พยายามดึงแขนธี ไปไม่ได้ ฉันไปไม่ได้ มันจะตามฉันไปทุกที่ แกไม่เห็นเหรอว่ามันยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ธีชี้ไปที่มุมห้อง ซึ่งพิมพ์ไม่เห็นอะไรเลย บริษัทของธีเริ่มส่งจดหมายเตือนเรื่องการขาดงานบ่อยครั้ง จนในที่สุดเขาก็ถูกไล่ออก เขากลายเป็นคนตกงาน ไม่มีรายได้ พิมพ์ที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมด เริ่มรู้สึกไม่ไหว และเริ่มตีตัวออกห่างจากธีอย่างช้าๆ ธี แกเป็นอะไรของแกวะ นี่มันไม่ใช่แกแล้วนะเว้ย โจเพื่อนสนิทของธีพยายามเข้ามาหา เขาเห็นสภาพของธีที่เหมือนคนบ้าผีเข้าสิง มันตามฉัน มันจะเอาชีวิตฉัน ธีตอบเสียงเพี้ยนๆจ้องมองไปที่ไหล่ของโจ ราวกับเห็นนภานั่งอยู่ตรงนั้น วิญญาณนภายิ้มเยาะ เธอต้องการให้ธีจมดิ่งลงสู่ความมืดมิด ให้เขารู้สึกถึงความทรมานที่เธอได้รับ แรงแค้นของเธอยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ รอวันที่จะชำระแค้นให้สาสม
อาการของธีทรุดหนักขึ้นเรื่อยๆ เขาอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างอะไรจากคนวิกลจริต เขาถูกไล่ออกจากงาน ไม่มีเงิน ไม่มีเพื่อน ไม่มีใคร เขาถูกทิ้งให้เผชิญหน้ากับความหลอนจากนภาเพียงลำพัง แต่ละวันของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความทรมาน นภาไม่เคยปล่อยเขาไปแม้แต่วินาทีเดียว เธอปรากฏตัวในทุกที่ที่เขาไป ในทุกๆฝันร้ายที่เขาต้องเจอ แกต้องชดใช้ แกจะไม่มีวันได้มีความสุข เสียงของนภาดังก้องอยู่ในหัวเขาตลอดเวลา วันหนึ่ง เขาต้องไปทำเรื่องเอกสารบางอย่างที่บริษัทเก่าของเขา ธีขึ้นลิฟต์ไปยังชั้น10ซึ่งเป็นชั้นที่เขาเคยทำงาน เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ธีก้าวขาออกมาอย่างสั่นเทา เขามองเห็นภาพหลอนของผู้คนที่เดินสวนกันไปมา แต่สิ่งที่ทำให้เขาก้าวไม่ออก คือเงาของนภาที่ยืนอยู่ตรงสุดทางเดิน ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มอันน่าขนลุก นภา นภาอย่าทำอะไรฉันเลย ธีพูดเสียงสั่นงันงก ตัวเขาเริ่มสั่นไปหมด นภาไม่ตอบ เธอเดินเข้ามาใกล้เขาช้าๆ ดวงตาของเธอแดงก่ำราวกับเพลิงนรก ธีพยายามจะวิ่งหนี แต่ขาทั้งสองข้างกลับไร้เรี่ยวแรง ทันใดนั้น ลมเย็นเยือกก็พัดผ่านร่างของธีไป ราวกับมีบางอย่างมองไม่เห็นผลักเขา แกจะหนีไปไหนพ้นธี แกทำอะไรไว้ แกต้องรับผิดชอบ เสียงของนภาดังก้องในหัว ธีกรีดร้องสุดเสียง ไม่ ฉันไม่ได้ทำ ไม่ใช่ฉัน ธีพยายามปฏิเสธ แต่เสียงของนภาก็ยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ แกทำ แกฆ่าฉัน แกโกหก แกต้องตาย ร่างของธีค่อยๆ ถอยหลังไปช้าๆ จนถึงหน้าต่างกระจกบานใหญ่ที่เปิดอยู่ตรงทางเดิน ธีพยายามยื้อยุดฉุดรั้ง แต่แรงผลักจากวิญญาณของนภาแข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะต้านทานได้ ไม่
ธีกรีดร้องสุดเสียง ร่างของเขาร่วงหล่นลงมาจากตึกสูง10ชั้น ลงไปกองกับพื้นด้านล่าง ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่ตกใจและกรีดร้องด้วยความหวาดกลัว บางคนถึงกับเป็นลมล้มพับไป ภาพร่างที่ไร้วิญญาณของธีนอนจมกองเลือด โดยมีวิญญาณของนภายืนมองอยู่จากด้านบน รอยยิ้มของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจ เพราะในที่สุดผลกรรมจากการกระทำของเขาก็ตามทันแล้ว กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง เอาละครับคุณผู้ฟังทุกท่าน เป็นไงกันบ้างครับ กับเมียหลวง หวงผัว บ่วงกรรมผูกวิญญาณ เรื่องราวความรักความแค้น และบทสรุปของกรรมที่ต้องชดใช้ พีคไหมครับ จึ้งเลยใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวของธีและนภาในวันนี้ สอนให้เราได้รู้อะไรหลายอย่างเลยนะครับ บางทีความรักที่ฉาบฉวยด้วยความโลภมันก็ไม่มีทางจบสวยแล้วครับ ยิ่งกว่านั้น กรรมมันทำงานไวนะครับทุกคน คิดจะทำอะไรไม่ดี คิดจะหลอกใครเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ระวังให้ดีนะครับ กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นคืนสนอง ไม่ช้าก็เร็ว มันจะตามเราไปถึงไหนถึงกัน ไม่มีทางหนีพ้นหรอกครับ ชีวิตคนเราไม่ควรอยู่ด้วยความโลภนะครับ เพราะความโลภมันสามารถเปลี่ยนคนให้เป็นอสูรร้ายได้จริง ๆ ลองมองดูธีเป็นตัวอย่างสิครับ สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้เงินทองที่ได้มาจากการทำสิ่งไม่ดี แม้แต่นาทีเดียวเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมอยากฝากไว้ให้คิดนะครับว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นเรื่องจริงที่พิสูจน์ได้เสมอครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เรื่องเล่าผลกรรมของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดหลอนพร้อมคติเตือนใจแบบนี้อีกในตอนหน้า ผมผู้เล่าขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ